อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า เสาร์วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสิงหาคมหกหกนะคะพี่น้อง มาค่ะมาเลี้ยงไก่นำกันค่ะ ให้ข้าวไก่จ้า ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งก่อนเด้อค่ะ ไก่ของเฮาก็มี สองสายพันธุ์เด้อค่ะ ไก่บ้านกับไก่แจ้เฮาค่ะ ที่แรกนั้นเฮากะ เลี้ยงหลายอยู่จ้ะ บัดที่นี่หมาเฮาโปเตมันมักไล่ไก่เนาะค่ะเฮาก็บ่ได้อยู่เฝ้า ไล่เล่นไล่หัวเหลือ ห้าสิบโตเหลือยี่สิบห้าโตค่ะนี้นับเบิ่งล่ะ อีแม่หมดความสีเว้าเลยค่ะ <laughs> ถามันเพาะใหม่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ว่าต้องดราม่าเนาะจ้ะเฮาบ่ได้อยู่เฝ้าเนาะค่ะ ความเป็นจริงคือเฮาบ่ได้อยู่เฝ้า ตลอดนะคะ เฮาเลี้ยงแบบธรรมชาติเต็มที่เลยค่ะ นี่ค่ะ ผู้เพิ่นมักไล่ไก่ค่ะ ห้ามก็บ่ฟังค่ะ เอาเขาให้ก็บ่กินค่ะ โปเต้นี่ จอบไล่ไก่ จอบไล่ไก่ มาเด้อ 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 มาเด้อสิไปไล่ตายเฮ็ดหยัง มาเร็วๆ สถานการณ์ องุ่นองุ่น ค่ะพี่น้องค่ะ แยกครับทางนี้ก่อนเด้อค่ะ องุ่นองุ่น บัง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 เอาเอาเอิ้นขวัญเอิ้นขวัญขึ้นมาลูกอะ เอิ้นขวัญขึ้นมาเร็ว เอิ้นขวัญขึ้นมาข้างบนเร็ว โอ้ยสถานการณ์ฉุกเฉิน สวัสดีค่ะ สถานการณ์ฉุกเฉิน